ทดสอบทดสอบ
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ร่มนะคะไม่เป็นไรค่ะ
เสียงหนึ่งสอง
มีที่ร่มแล้วเย็นเย็นเย็นสบายสบาย
นะครับ
ป้าป้าไม่ถ่ายเหรอถ่ายยัง
วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับเป็นที่น่า
ถ่ายยังไม่กดถ่าย
ยังไม่เริ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
ยินดีว่าทาง
เริ่มแล้วไปสัก
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
เริ่มมาจากในรถแล้วไง
อ่าถ่ายต่อแล้วป้าอ่ะ
สวัสดีครับ
ก็เขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายคือ
คุยเลย
ตำบลบ้านกกตูมของเรา
ถ่ายได้อยู่
เข้าไปต่อคิวค่ะ
นะครับได้เปิดให้บริการ ฉีดวัคซีน
อ่าป้ามาแล้วนะคะนี่ค่ะ
พี่น้องนะครับที่
ป้าสู้ๆนะป้านะ
เดินทางเข้ามารับบริการในวันนี้นะครับ
โอ้ยฉีดยาชื่อ
ซึ่งทางเราเองก็เปิดให้บริการตลอด ตลอดเวลาราชการทั้งวันวันนี้นะครับจาก เวลา แปด จุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบหกจุดศูนย์ น นะครับ
ขั้นตอน ขั้นตอน ขั้นตอนในการ คร่าวๆครับขั้นตอน
ครับเชิญ รับบริการตามระดับลำดับขั้นตอนที่ทางเจ้าหน้าที่เราได้จัดเตรียมไว้สำหรับ
จะแปดโมงแล้ว
ท่านที่เข้ามาใช้บริการนะครับ
อันดับแรกก็ชั่งน้ำหนักก่อน
จะพักกี่หรือเปล่า
แล้วก็วัดอุณหภูมิ แล้วก็วัดความดัน
อย่าถ่ายกิโลผมนะขอร้องครับ ถ้ารักกันจริงอย่าถ่ายกิโลนะครับขอร้องครับ
ใกล้เลยอ่ะ
สำหรับวัคซีนนะครับวัคซีนที่ ในช่วงเวลา ช่วงเวลานี้นะครับเราก็ให้บริการ กับพี่น้องประชาชน ถือว่าเป็นทางเลือกได้ตามความสมัครใจของพี่น้องนะครับ
น้องน้องว่าอามาละอา
ไม่เอา
ตอนนี้นะครับ
โอ้
ทาง
ไม่บอกน้ำหนักเก้าสิบห้า
การจัดเตรียมวัคซีนเราก็จัดเตรียมให้ เป็นสามสูตรนะครับ ก็จะมี สูตรที่หนึ่งนะครับก็คือวัคซีน
ไหม
ซีโนแวคเป็นเข็มแรกนะครับ บวกกับเอสตราเซเนกานะครับ สูตรที่สองนะครับ ก็จะเป็น วัคซีน ครับยินดีครับ ก็จะเป็นวัคซีนใน ในส่วนของเอสตราเซเนกานะครับบวกกับเอสตราเซเนกาทั้งสองส่วนนะครับ แล้วก็สูตรที่สามนะครับจะเป็นเอสตราเซเนกาบวกกับไฟเซอร์นะครับซึ่ง
เชิญไปนู่นไปไปนู่นไป
สูตรดังกล่าวนี้นะครับพี่น้องประชาชนสามารถ
ฮัลโหลอย่าลองไป
นั่งจะรอ
เลือกเลือกใช้เลือกรับวัคซีนได้ตามความสมัครใจนะครับผม
ๆอืม
สำหรับนะครับ
ความดัน
ผมจะย้ำถึง
ไม่เป็นเพราะว่ายายไม่ได้ไปไหน
อาการข้างเคียงนะครับที่
เจ้าน่ะไปเจ้าเป็น
หลายคนอาจจะมีความเป็นห่วงกังวลว่า
เจ้าน่ะไปทะเลเจ้าเป็น
จะเกิดผลข้างเคียงอย่างไรหลังจากฉีดไปแล้วนะครับ
ให้ดูหน้าดิ
อาการข้างเคียงที่จะสามารถเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับผู้ที่รับวัคซีน ผ่านไปนะครับก็จะมี ดังนี้นะครับผม ถ้าเกิดอาการดังที่ผมจะกล่าวก็ให้ให้เรารีบสังเกตอาการและก็รีบไปพบแพทย์
จะเป็นได้ยังไง
ที่ สถานบริการใกล้บ้านของท่านนะครับ อาการอาการที่จะเกิดขึ้นได้ก็ก็เช่นนะครับ เกิดอาการ หลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ จะไม่มีแรงหรือว่าแขนขาแรงโดยโดยฉับพลันทันทีขึ้นมานะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ หลังจากเรากลับไปนะครับ ประมาณสักไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับ ถ้าเกิดอาการเหล่านี้ขึ้นนะครับ ก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นอาการข้างเคียงนะครับ หรือในบางรายบางท่านนะครับ อาจจะเกิดอาการมีอาการไข้หรือว่าปวดศีรษะ ขึ้นได้นะครับ หรือไม่ก็จะเป็น บริเวณที่ฉีดนะครับ ก็จะมี มีอาการปวดบวมแดงร้อนขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นอันนี้เป็นเป็นอาการปกติทั่วไปนะครับ ของการการฉีดวัคซีนนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีอาการปวดเมื่อยนะครับ หรือว่าอ่อนเพลีย นะครับ อ่อนเพลียขึ้นได้นะครับ ในในหลาย ๆ คนนะครับ หรือไม่ก็จะเป็น มีอาการคลื่นไส้อาเจียนบ้างนะครับ ก็เป็นได้นะครับ ครับ หรือไม่ก็มีผื่นลมพิษในร่างกายของเรานะครับ ตามตัวนะครับในร่างกายของเรา หรืออื่นๆนะครับ เช่นท้องร่วงท้องเสียก็ได้นะครับ อาการดังกล่าวนะครับ อาจจะขึ้นเกิดขึ้นกับ บางท่านบางรายเพียงอาการเดียวหรือมากกว่าหนึ่งอาการก็ได้นะครับก็แล้วแต่
ตอนนี้ลุงก็ตรวจแล้วก็วัด ความดันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
สภาวะร่างกายของของแต่แต่ละคนนะครับผม อันนี้ก็เรียนเรียน
ทีนี้ก็รอบัตรคิวค่ะ
เรียนผ่านนะครับ เรียนเรียนเรียนผ่านผ่านตรงนี้นะครับ เพื่อเพื่อเราจะได้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็เราจะได้ไม่ วิตกกังวลจนเกินไปนะครับ เราเข้าใจแล้วก็สามารถ
ลุงนั่งนี่ก็ได้ลุง
ดูแล ดูแลคนใกล้ชิดเราหรือว่าดูแลเราดูแล
นะนั่ง
คนแวดล้อมเราหลังจากฉีดวัคซีนแล้วได้นะครับ ได้ได้อย่าง อย่างไม่ต้อง กังวลจนเกินไปครับผม อันนี้นี้ก็ก็คือ
ฉีดมายัง
ส่วนที่ทาง
ฉีดป่ะเราวันนี้ฉีดป่ะ
ทางทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
ไม่ฉีดเหรอ
ประจำตำบลกกตูมของเรานะครับ
ทำไมไม่ฉีด
ก็ฝาก
ทำไมไม่ฉีด
ฝากฝากเป็นความรู้นะครับฝากเป็นข้อแนะนำเอาไว้นะครับณโอกาสนี้ครับผมขอบคุณครับ
ฮะ ไหนบอกไม่กลัวเข็มไง หืม
นี่ก็ป้าแตน เป็นคิวของป้าแตนนะ
ไม่ได้ตีสูงเลย โดนเต็มเต็ม
ตอนนี้นะครับทาง ทางไอ้ ส่วนส่วนส่วนราชการนะครับ ทางไอ้สาธารณสุขเรานะครับ ก็เปิดเปิดไปเรื่อยๆเพราะว่า ครับเพราะว่าไอ้ประชาชนเรายัง ยังรับวัคซีนได้ยังไม่ตามกำหนดนะครับ เราต้องการให้
ฉีดยัง
โดยวัตถุประสงค์ก็คืออยากให้
ยายฉีด สองเข็มแล้ว
เกิดภูมิคุ้มกัน ในในภาพรวม โดยเร็วที่สุดนะครับ เราจะปลอดภัยโดยเร็วที่สุดนะครับ นี่ก็คือถือโอกาสฝากเชิญชวนในตรงนี้ด้วยนะครับว่า
อย่าลืมกดไลค์กดแช กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ใครที่ยังไม่รับวัคซีนก็ ก็สามารถ ติดตามติดตามการการประชาสัมพันธ์จากทาง โรงพยาบาลของเรานะครับ เป็นระยะระยะไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ตลอดเวลา เดือนสองเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ประชาสัมพันธ์เป็นระยะระยะดังจะเห็นได้จากว่าทาง ทางไอ้เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ของเรานำรถประชาสัมพันธ์นะครับทราบว่าคงจะ พบเห็นอยู่บ้างนะครับนั่นแหละก็คือกระบวนการ ต่างๆที่ผ่านมาที่เราดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็จะดำเนินการในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะได้ตามเป้าหมายจนกว่าจะเกิดภูมิคุ้มกันที่ เชื่อว่าจะเกิดความปลอดภัยสำหรับ พี่น้องประชาชนนะครับผม ครับ ครับถูกต้องครับตอนนี้อย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับเมื่อตอนต้นว่า วัคซีนตัวนี้พี่น้องประชาชนเรานะครับสามารถ เลือกได้ตามความสมัครใจนะครับ สูตรที่ที่กำหนดได้ได้ตอนนี้ก็คือ ผมกล่าวซ้ำอีกที่หนึ่งก็คือมีซีโนแวคบวกเอสตานะครับสูตรที่หนึ่งเข็มหนึ่งเข็มสองนะครับ แล้วก็เอสตาเซเนกาบวกเอสตาเซเนกา แล้วก็ เอสตาเซเนกาบวกไฟเซอร์นะครับเป็นสามสูตรแล้วก็เลือกได้นะครับ
ไฟเซอร์แล้วมันดีแล้ว
ซีโนแวคนี่ก็คือเป็นวัคซีนเชื้อตายนะครับ
ไฟเซอร์ดี
ไฟเซอร์นี่จะเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับเทคโนโลยีใหม่ที่
ฮะ ที่ซีโนแวคกับเอ่อ
ที่ ที่ที่ทันสมัยนะครับ
บวกไฟกันอ่ะ
ครับผม
เราควรฉีดอะไรมากกว่ากันครับระหว่างแอสตรากับแอสตรากับแอสตราไฟเซอร์ครับ
ไม่ต่างกันครับเพราะว่าวัคซีนที่ที่มาถึงพี่น้องประชาชนนี่ก็คือเป็นวัคซีนที่ รับรอง ถูกรับรองมาตรฐานความปลอดภัย ไม่ต่างกันครับครับสบายใจได้ครับผม
สวัสดีค่ะ
ส่วนใหญ่นะครับผมก็ไม่สามารถตัดสินใจแทนได้แต่ว่าวัคซีนที่ที่กล่าวมาสามารถฉีดได้ทุกทุกตัว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายนะคะ
แต่ส่วนใหญ่ที่นิยมก็คือน่าจะเป็น เอสตราเซเนกาบวกไฟเซอร์
ยายขอลงขอจบคลิปแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ที่ที่เห็น ที่เห็น